เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OVERZONE กันอีกแล้วนะครับผมก็เอาในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยก็คือจะมาสุ่มเป็นกล่องสุ่ม S นั่นเอง ซึ่งเป็นการลุ้นเป็น skin คาตานะสุด rare นะคุณผู้ชมที่ไม่มีขายในเซิร์ฟเวอร์ไหนมาก่อนเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์แรกในโลกเลยก็ว่าได้นะครับเขาบอกว่าแบบนี้นะคุณผู้ชม <laughs> เขาคุยว่าอย่างนี้นะครับก็คือจะเป็นกิจกรรม SX Free Fire นั่นเองนะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือผมเติมโค้ดมาแล้ว1โค้ดนะครับซึ่งอันที่จริงเนี่ยผมซื้อมาโอ้โหอย่างเยอะเลยคุณผู้ชมแต่ผมพลาดยังไงคุณผู้ชมผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าบางคนน่าจะรู้แหละแต่ผมเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่แบบโอ้โหรู้สึกสงสารตัวเองนะคุณผู้ชมซึ่งผมซื้อเอสมาคุณผู้ชมซึ่งตอนแรกผมคิดว่ามันมีเฉพาะในขวดใหญ่ก็คือขวด 1.6 ลิตรอะคุณผู้ชมคือขวดอย่างใหญ่เลยแหละซึ่งผมซื้อมาเลยคุณผู้ชมตั้ง7แพ็คคุณผู้ชมแพ็คหนึ่ง6ขวดโอ้โหอย่างเยอะเลยประมาณ40กว่าขวดอะคุณผู้ชม <laughs> เยอะคุณผู้ชมแล้วก็มีซื้อย่อยมาอีกโหเกือบ50ขวดอ่ะคุณผู้ชมก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันมีทุกขนาดแล้วก็ทุกรสชาติเลยนะครับสำหรับใครอยากไปสุ่มก็ไปหาซื้อได้นะพวกเซเว่นนะคุณผู้ชมตามร้านค้าทั่วไปก็น่าจะมีแหละก็คือไม่ต้องเหมือนผมนะผมไปซื้อเป็นขวดใหญ่โอ้โหสงสารตัวเองด้วยตอนนี้คือแบบกินกันตายเลยนะครับนี่ <laughs> ตายคุณผู้ชมเบาหวานไส้ขาดกันแน่งานนี้ <laughs> มีใครจะช่วยกินผมไหมเนี่ยตายแล้วคุณผู้ชมผมเพิ่งรู้ว่าแบบขวดเล็กมันก็มีนะเฮ้ยคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญผมจะบอกเคล็ดลับที่แบบเขาไม่ได้บอกนะคุณผู้ชมบางคนไม่รู้นะครับนี่ก็คือความลับของมันก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันต้องมีฉลากใช่ไหมปกติก็คือมันจะต้องมีฉลากเป็นลาย ฟรีไฟแล้วก็มีลายแบบ ice wall แล้วก็คาตานะเนี่ยอันที่จริงก็มันไม่จำเป็นนะคุณผู้ชมก็คือแค่มีใต้ฝามีรหัสเนี่ยก็สามารถใส่ได้เลยก็คือที่ผมซื้อทั้งหมดเนี่ยก็คือมันไม่มีเลยนะครับไม่มีลายฟรีไฟเลยไม่มีฉลากเลยนะครับสลากฟรีไฟไม่มีเลยแต่ว่าใต้ฝามันมีรหัสก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบเจอแบบขวดเก่าๆก็ลองไปค้นหาดูนะครับคุณผู้ชมว่ามันมีหรือเปล่าเนาะ <laughs> แต่อย่าไปหาเปิดในเซเว่นนะแบบเปิดแล้วก็จิกมาไม่ได้คุณผู้ชมแบบนี้โดนจับนะเพราะมันเคยมีข่าวใช่ไหมตอนนั้นคาเบล่านะ เอาเป็นว่าพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับพูดมากพูดมากโอเคคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยน S นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือเราจะสามารถเอามาแลกเป็นตัว ice wall ได้ถ้าแบบเราเกลือจริงๆนะคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกเลยทั้งเกลือทั้งแบบ เบาหวานแน่ๆเลยนะครับทั้งเค็มทั้งเบาหวานแน่คลิปนี้คุณผู้ชม 1.6 ลิตรผมซื้อไม่ได้ไงคุณผู้ชมโอ้โหตายแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเติมโค้ดกันเลยแล้วกันคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันจะอยู่ที่ประกาศด้วยใช่ไหมในอยู่ในนี้ไหมคุณผู้ชมหรือว่าไม่นะคุณผู้ชมเราต้องเข้าไปที่เว็บนั่นเองนะครับโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าเว็บแล้วนะครับนี่เป็นเว็บ SX Free Fire นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเติมกันเลยดีกว่านะครับนี่เพิ่มช่องกรอกรหัสได้ด้วยนะครับก็มาแลกของรางวัลกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอเติมโค้ดก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็กรอกครบ10ช่องแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่ามันมีจำกัดหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองแลกของรางวัลไปดูนะครับปุ๊บ รหัสไม่ถูกต้องอันไหนไม่ถูกต้องคุณผู้ชมเอาอันสุดท้ายนะไม่ถูกต้องน่าจะผมพิมพ์อะไรผิดไปนะ <laughs> เดี๋ยวน่าจะแบบพิมพ์ผิดอะไรสักอย่างนี่แหละไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยวเปลี่ยนอันใหม่โอ้โหผิดไปโค้ดนึงคือไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมโอเคเรียบร้อยนะครับได้5กล่องแล้วนะครับกล่อง S Box จะถูกเข้ากล่องในข้อความนั่นเองนะผู้ชมภายใน15นาทีโอเคเดี๋ยวเราแลกเพิ่มเติมเลยดีกว่าอ๋อแลกได้เรื่อยๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแลกไปให้หมดเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมเอาละคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าผมได้มากี่กล่องนะครับไม่รู้จะคุ้มกับเบาหวานครั้งนี้หรือเปล่านะครับโอ้โหรับไปเลยแล้วกันนะครับ24กล่อง23กล่องนั่นเองนะครับรวมกล่องแรกแล้วก็เป็น23กล่องนะครับโอ้โห เราจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูในคลิปนี้เลยนะครับ23กล่องโคตรเยอะคุณผู้ชมดูดิโอ้โห23กล่องเลยนะนี่ก็คือของรางวัลที่เราอยากได้ก็คงจะเป็นคาตานะนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่สวยมากๆคุณผู้ชมดูดิเอฟเฟกต์โอ้โหโคตรเท่โอ้โหน่าจับจองมากๆเลยแล้วก็ ice wall ตัวนี้ก็สามารถเอาโทเค็นไปแลกได้นะครับเมื่อเราได้ครบโอเคผมว่าผมต้องได้อะไรสักอย่างแหละคลิปนี้คุณผู้ชม23กล่องจัดไปเลยนะคุณผู้ชมนี่ ice wall ก็สวยมากๆนี่ ice wall ตัวนี้จัดไปเลยนะฮะปั๊บนี่ โอ้โหสวยจัดอะมาเลยนะคุณผู้ชมก็ของรางวัลทั้งหมดก็มีประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันพร้อมเลยดีกว่านะคุณผู้ชมไป23กล่องนะครับเปิดไปที่กล่องแรกก่อนดีกว่าเปิดทีละ5กล่องคุณผู้ชมบอกว่าเปิดทีละ5กล่องเนี่ยจะมีสิทธิ์ออกเยอะกว่านะครับไปเลยแล้วกันนะครับเชื่อคุณผู้ชมปุ๊บโอ้โหเราได้อย่างละโทเค็นแล้วเนี่ยขาดโทเค็นสีเขียวอย่างเดียวเลยโอ้โหถือว่าเราเกือบจะได้เป็นทางด้านของ skin ice wall แล้วนะครับได้โทเค็นมานะครับแต่จริงๆผมอยากให้แบบออกทีเดียวเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเลยแล้วกันนะครับ18กล่องนะครับ18กล่องทีละ5ดีกว่าตามคุณผู้ชมบอกนะครับปุ๊บโอเคคุณผู้ชมโอ้โหได้ครบแล้วตอนนี้ก็คือผมแลกเป็นทางด้านของ ice wall ได้แล้วคุณผู้ชมโอ้โหได้มาเกินด้วยได้มาเกินด้วยตอนนี้โอ้โห ผมหมดไปกี่กล่องนะ10กล่องคุณผู้ชม10กล่องก็คงจะครบแล้วแหละได้ ice wall อย่างและคุณผู้ชมโอเคถือว่า10กล่องเราได้แล้วนะคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมอีก13กล่องเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเลยดีกว่านะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ13กล่องอ่ะครั้งนี้เอาลองทีละ4บ้างเถอะทีละทีปั๊บโอ้โหตาลารัวๆเลยเหรอ ขอเป็นคาตานะนะครับขอตานะขอตานะคาตานะคาตานะปุ๊บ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 เปิด1กล่อง ปุ๊บโอ้โหกล่องไฟ <laughs> ทีละ5กล่องผมว่าทีละ5กล่องเนี่ยออกง่ายที่สุดละไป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 ปุ๊บ โอ้โหได้โทเค็นมาโอ้โหคาตานะผมจะได้ไหมเนี่ยคือบางคนบอกว่าเปิดกล่องเดียวได้เลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวทำไมผมไม่ออกอ่ะ2กล่องสุดท้ายนะคุณผู้ชม มันคุ้มกับเบาหวานผมไหมเนี่ย <laughs> ไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมปั๊บ ปั๊บ ช้ำใจจริงคุณผู้ชมโอ้โหคือผมไปซื้อขวดใหญ่มาคือแบบขวดละ 1.6 ลิตรคือที่จริงอะมันมีขนาดเล็กกว่านะคุณผู้ชมก็คือมันมีขนาดเล็กประมาณขวดละ4บาทนะคุณผู้ชม10บาทใช่ปะก็คือถ้าซื้อขวด10บาทก็น่าจะได้เท่ากับขวดใหญ่เนี่ย2ขวดนะเกือบ3ขวดเลยเพราะว่าขวดใหญ่ตัวนี้นะผมซื้อขวดละ28โอ้โหเกือบพันเลยนะคุณผู้ชมกว่าจะได้ตัวนี้มาไอวอลเนี่ยคือแบบลำบากแสนเข็ญมากเลยนะครับเอาเป็นว่าเราแลกไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมเป็นไอวอลกำแพงผู้พิทักษ์นั่นเองนะคุณผู้ชมฮายาโตะผู้พิทักษ์กำแพงอะไรนั่นแหละปึ๊บกำแพงฮายาโตะผู้พิทักษ์นี่ เอาเป็นว่าเราก็ได้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนี่ก็แน่นอนมันต้องได้เลยถ้าไม่ได้มีโวยวายแน่คุณผู้ชมจัดไปเยอะขนาดนี้ก็โทเค็นมาเหลือๆเลยอ่ะคุณผู้ชมสามารถแลกได้2รอบด้วยซ้ำนะครับถ้ามันส่งได้เนี่ยผมส่งให้คุณผู้ชมได้เลยนะครับและที่สำคัญคือ ถ้าใครอยากกิน <laughs> เอสที่เหลือ50ขวดของผมเนี่ย <laughs> ช่วยผมกินหน่อยคุณผู้ชม ตายเลยคุณผู้ชมคิดว่ายังไงคุณผู้ชมต้องกินยังไงถึงจะหมดนะคุณผู้ชมขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมคือแบบใครหาเป็นแบบเป็นเอสที่แบบมีลายสลักเป็นฟีฟายเนี่ยไม่จำเป็นนะคุณผู้ชมเพราะว่าบางขวดมันก็มีเลยนะครับมีใต้ฝาอยู่แล้วนะครับก็คุณผู้ชมลองหาซื้อที่เซเว่นแล้วก็ลองซื้อมาเปิดดูนะครับเผื่อแบบมีฝาใต้ฝามีก็ใช่เลยนะครับถ้ามีแบบโค้ดแล้วก็มี10ตัวเหมือนที่แบบผมสุ่มให้ดูเมื่อกี้เนี่ยผมเติมให้ดูเมื่อกี้ต้นๆนะคุณผู้ชมโอเคประมาณนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรม SX Free Fire นะครับสรุปว่าผมก็ได้มาเป็นกำแพงฮายาโตะนะครับเป็น skin ice wall นะครับนี่เลยนี่เลยเป็นคลังอาวุธแต่ว่าผมอยากได้คือคาตานะมากกว่านะได้ข่าวว่าคาตานะเนี่ยออกยากนะคุณผู้ชมบางคนแบบเปิดกล่องเดียวก็ได้มันตั้งแต่ดวงเลยเนาะนี่เราใช้อยู่นะครับตัวนี้เลยนะครับโอเคเป็นไงนี่โอ้โหสวยมากคุณผู้ชมเท่จัดเลยนะครับเป็น ice wall กำแพงผู้พิทักษ์คุณผู้ชมมันมีแบบเซิร์ฟไทยอย่างเดียวเลยนะครับเซิร์ฟนอกไม่มีนะกิจกรรมนี้เนี่ยเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วโห คลิปนี้คือแบบมีทั้งเบาหวานทั้งเกลือเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> บ๊ายบายครับ